เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในช่อง One Happy นะครับวันนี้พี่ก็จะมาออกกำลังกายนะครับให้น้องๆดูนะครับโดยการพากย์จากพี่การเองนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายในครั้งนี้นะครับคือออกไปก่อนนะครับแล้วมาพากย์เสียงทีหลังเพื่อให้น้องๆนะครับได้เพลิดเพลินนะครับกับการออกกำลังกายของเจ้าหนุ่มคนนี้นะครับมีชื่อว่าพี่การนะครับการพากย์ในครั้งนี้ก็เป็นการพากย์แบบว่าไม่ให้น้องๆต้องมาเครียดกับการออกกำลังกายนะครับก็มาดูกันเลยนะครับว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันจะออกกำลังกายยังไงนะครับขั้นแรกดูทรงแล้วเหมือนมันจะดันพื้นนะครับมาดูกันว่าไอ้หนุ่มคนนี้จะมีแรงดันพื้นได้สักเท่าไหร่กันนะครับเพราะว่าไอ้หนุ่มคนนี้ตั้งเกณฑ์ไว้ว่าจะออกกำลังกายห้านาทีนะครับอ้าวอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหดูจากการออกตัวของมันแล้วโอ้โหดูท่าจะมีแรงนะครับตอนนี้โอ้โหแข็งแรงมากพนุ่ม ดูดูน้องๆโอ้โห เอาละครับเดี๋ยวพี่ก็จะมามาบรรยายนะครับว่าเจ้าหนุ่มคนนี้มีลักษณะเป็นยังไงนะครับก็คือเป็นผู้ชายนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับน้ำหนัก ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก นะครับนี่นะครับคือสัดส่วนของเจ้าหนุ่มคนนี้นะครับอายุสามสิบสามปีนะครับบอกเลยก็อายุไม่ใช่น้อยแล้วแต่ยังฟิตอยู่ดูดูเป็นไงน้องๆเออวิทย์ให้เด็กดูเออเป็นไงอือหือเฮ้ยเก็บทรงหน่อยเฮ้ยอย่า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 เซดิอย่าเซดิโอ้โหเฮ้ยน้องเขาดูอยู่อย่าเซอย่าเซอ้ายอย่าเป่าปากดิเหมือนรู้สึกเหมือนลมจะกินนะครับเดี๋ยวอย่าแสดงอาการเดี๋ยวคนดูเขารู้ว่าเราเหนื่อยจังหวะนี้นะครับพี่ก็เทศไปเรื่อยแล้วก็พูดไปนะครับว่าแบบโอ้ยสมควรจะพักกี่นาทีนะแต่จริงๆแบบในใจบอกโอ้โหอยากสักพักสักครึ่งชั่วโมงนะโอเคแต่ว่าอัดตัวเองอยู่ไงอัดกล้องอยู่ครับก็เลยแบบเบรกไม่ได้นะครับโอเคต่อไปคงต้องเป็นท่า sit up แล้วไหนมาโชว์ให้น้องๆเขาดูหน่อยว่าเราจะมีแรงเหลือไหมนะครับมาดูกันว่าเจ้าหนุ่มคนนี้จะมีแรงในการ sit up ไหมหนึ่งสองมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่ามันจะไปไหวแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้าหนุ่มคนนี้นะเพราะว่าอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะครับ <laughs> แต่เพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับที่อยากจะออกกำลังกายนะฮะก็นี่ฮะจัดไป ดันพื้น กี่ทีไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็มา sit up อีกกี่ทีไม่รู้จำไม่ได้นะฮะก็ตามคลิปเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นการพากย์ย้อนหลังนะครับเพราะว่าไม่อยากจะแบบซีเรียสกับการแบบออกกำลังกายแบบเยอะแยะนะครับก็เลยมาพากย์ย้อนหลังดีกว่านะครับเพื่อให้คนดูได้แบบเพลิดเพลินกับคลิปมากกว่านะครับดีกว่าจะให้น้องๆแบบไปโฟกัสกับว่าเฮ้ยจะต้องทำเท่านู้นเท่านี้นะครับมันไม่จำเป็นครับน้องๆเฮ้ยเอาแค่ไหวดูสีหน้าดิ <laughs> มากกว่านี้คงเป็นลม <laughs> เบรกไว้ก่อนเฮ้ยเก็บอาการหน่อยฮูดูดิ ตาจะลืมไม่ขึ้นและหน่วย <laughs> โอ้โหคงในใจคงคิดนะนะแบบโอ้ยเมื่อไรจะถึงเวลาที่เราต้องพักนี่อะ <laughs> แต่ไม่ได้อัดคลิปอัดตัวเองอยู่เฮ้ยลมจะกินอยู่แล้วน้องรักของพี่ <laughs> โอเคลุยกันต่อ sit up แล้วก็ประดันพื้นต่ออึ๊บอ่าอึ๊บอ่าตอนนี้นี่ทำเป็นเอาแขนมาชิดด้วยโอ้โหอย่างเท่อึ๊บอ่า อือหือ ดูอย่างเท่หน้าตาดูจริงจัง <laughs> ตอนนี้ดูจริงจังนะพี่เนี่ยเออจริงจังดิอือหือบอกเลยว่าจริงจังยังสู้อยู่ยังฮึบฮึบฮึบอยู่น้องๆ <laughs> ยังฮึบฮึบฮึบอยู่ตอนนี้ยังมีแรงไงมดท่อเป็นไง ใช้เวลาแค่ห้านาทีหน้าตึงเลยน้องตอนนี้ผ่านไปแค่ประมาณสามนาทีเองนะหน้าตึงเลย <laughs> เฮ้ยตอนนี้อารมณ์จะกินอยู่แล้วนะครับเหมือนมองฟ้าแล้วแบบเมื่อไหร่จะได้ห้านาทีวะ <laughs> มีความตั้งใจนะจะมาทำคลิปโชว์แต่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูเหนื่อยจังวะชีวิตมันเริ่มท้อแล้วเฮ้ยจะต่อดีไหมเนี่ยการออกกำลังกายโชว์น้องๆเนี่ย <laughs> ในสมองน่าจะคิดแบบนี้นะครับสำหรับพี่ตอนนั้นนะ <laughs> เห็นหน้าตัวเองแล้วขำเหมือนกันนะเนี่ยแบบโอ้ โหเหมือนลมจะจับอะไหวไหมไอ้หนุ่มถ้าไม่ไหวก็หยุด <laughs> โอ้ยยังไหวอยู่วัยรุ่นเออเอาวะดูท่าดูท่านี่ยังไหวอยู่ <laughs> จะให้ยอมได้ไงอายทำคลิปลงทั้งทีเออน้องๆนั่นแหละอึ๊บไปไอ้หนุ่มเออหัดไปอึ๊บอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออเดี๋ยวคนดูเขาจะแซวว่าแบบเฮ้ยพี่หมดแรงแล้วเหรออะไรประมาณนี้เราทำโชว์เราเป็นตัวอย่างเราจะต้องทำให้น้องๆเขาเห็นว่าเราเนี่ยยังฟิตอยู่เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะอายุสามสิบสามแล้วนะน้องจะให้ฟิตอยู่ก็ไม่ไหวแล้วเฮ้ยไม่ได้สามสิบสามก็ยังต้องฟิตอยู่อย่าเป่าปากดิเดี๋ยวเป็นลม <laughs> คนดูเขาดูอยู่เออทำให้มันแข็งแรงหน่อย <laughs> ยังจะโชว์กล้ามอีกโอเคต่อไปก็คงจะไปโหนประตูแล้วอืมขอโหนประตูหน่อยมาจังหวะนี้พี่จะโหนประตูให้กับท่านผู้ชมดูโอเคโหนเลยไอ้หนุ่มเฮ้ยเอาดิลีลาอยู่เฮ้ยรอลุ้นอยู่ดูดิจะได้สักกี่ทีหนึ่งเออสองเออสามเออเฮ้ยยังมีแรงอยู่สิเฮ้ยห้าเฮ้ย หกเออ เจ็ดเอ้ย แปดเอ้ยออกแรงหน่อยเฮ้ยเก้าเฮ้ย สิบเออโหที่ขาชิดสิบเอ็ดไม่ใช่อะไรจะขาดใจเอาหมด <laughs> ในใจตั้งไว้ยี่สิบนะครับแต่จังหวะนี้ได้แค่สิบเอ็ด <laughs> ไม่รอดนะครับไอ้หนุ่มคนนี้ <laughs> โอ้โหดูครับไปต่อไหมจะไปต่อหรือพอแค่นี้โอ้โหดูทรงดูจากการพูดดูจากสีหน้าน่าจะบอกว่าโอ้พอแค่นี้แหละฉันไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมครับคือแบบการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้ผมเหนื่อยผมเริ่มไม่ไหวแล้วจากนี้ไปคงจะต้องเบรกแล้วนะครับท่านผู้ชมที่น่ารัก <laughs> แต่ยังไงก็ฝากดูน้องนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้กับไอ้หนุ่มคนนี้ด้วยนะครับต่อไปมาดูกันนะครับว่าไอ้หนุ่มคนนี้นะครับมันจะออกกำลังกายแบบไหนต่อไปนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเมื่อจะใช้เวลาออกกำลังกายแค่ห้านาทีพอนะครับเพราะมากกว่านี้มันเหนื่อยนะครับน้องๆย้ำอีกทีนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้หนุ่มคนนี้ด้วยนะครับน้องๆไอ้หนุ่มสามสิบสามปีคนนี้คงต้องลาไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs>